ครับผม กะนี่ครับผมเป็นโต๊ะเฮ็ดเอานะครับ ที่ผมจะเอามาถ่ายคลิปนะผม เป็นอุปกรณ์ที่เฮาได้เฮ็ดเอานะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับผมนนท์นะครับผม ครับ มื้อนี้ผมบ่มีหยังมากครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ลงคลิปไปเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อาทิตย์กว่าๆนะครับผม เพราะว่าท้องบ่ค่อยดีนะครับผม บ่ค่อยสบายนะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยในที่นี้นำกันนะครับผม ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ อีหยังครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะเฮ็ด โต๊ะที่ว่าของผมใช้ถ่ายคลิปกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ของผมได้โต๊ะมาใหม่แล้วนะครับผม เป็นโต๊ะเฮ็ดเอานะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเอานะครับ นี่ครับผม เป็นตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้ บักใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เป็นโต๊ะที่ผมเฮ็ดเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใดนะครับผม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใดนะครับผม ครับผม กะนี่ครับผมเป็นโต๊ะเฮ็ดเอานะครับ ที่ผมจะเอามาถ่ายคลิปนะผม เป็นอุปกรณ์ที่เฮาได้เฮ็ดเอานะครับ เอาวันนี้พอผมถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งมันก็สิเป็นคลิปที่มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ผมจะได้อันขากล้องนำนะครับ ถ้าติดตามชมนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับผม เพราะว่าท้องบ่ค่อยดีนะครับผม ก็บ่สบายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใหญ่พอดีครับผม ก็บ่ได้น้อยหลาย ก็ใหญ่ครับผม โครงสร้างก็เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนั้นแหละนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Doctor Non นะครับผม ฝากนำแน่เด้อครับผม ช่อง Doctor Non นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากครับผม ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม